ครับความภาคภูมิใจนะครับ
แอบยิ้มตลอดนะฮะ วันนี้ถือผลงานถือว่าสอบผ่านนะครับ
เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วต้องไปทำ
ที่อำเภอ
วันทรง
ที่ผักไฮ
ลุ้นนักมวยด้วยลุ้นความมันด้วย ความมันบรรยากาศครับโอ้โห ต้องบอกว่ามืดฟ้ามัวดินครับตอนนี้
โอ้ขึ้นมาชนนี่หลั่งไหลมาเรียกว่าแน่นขนาด
แข้งมังกรเหล็กครับ ชอบแบบไหนครับเก๋าหรือสดครับ เก๋ากับสดใครจะบดใครครับคุณน้อย
เอาละครับเปิดฉากมาครับเดินหน้าเสียบครึ่งแข้งครึ่งเข่าโยนเข้าไปครับมังกรเหล็กแหมมั่นใจในความสดมั่นใจในความห้าวครับพยายามเดินหน้าท้าดวลกับนักชกรุ่นพี่อย่างบุญหลงมาแล้วครับโอ้โหเสียบเข้าไป มังกรเหล็กเดินหน้าลุยต่อครับ
เดินเร็วแล้วครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงหล่อลงมาแล้วครับตอนนี้ครับลุ้นลูกทีม เดินโอ้ยปักศอกเข้าไปครับทางด้านของบุญหลง มีศอกงัดเป็นทีเด็ดครับซ้ายล้วนๆขวาไว้วัดระยะนี่ครับซ้ายล้วนๆนะครับเด็กคนนี้
โอ้นี่นะครับสายปรมาณูครับไม่ให้เสียชื่อฉายาครับ คอยขวาคอยวัดระยะแล้วซ้ายคอยเติม มันก็เลยไม่สนใจครับเตะได้เตะไปครับจากถึงตัวจากขวาในให้ได้ครับ คืบไก่เข้ามาโยนเข้าไปครับโอ้ลูกนี้เป็นลูกซ้อมครับ
ของดีจากเพชรยินดีครับ ไม่ใช่ร้านเพชรครับไม่ใช่ครับ เสียเนาน้องโบจัดไปซ้ายเดินช้านี่ภาษามวยเขาบอกว่าเข้าร่องตีนครับแบบนี้
โอ้นี่แหละครับกระโจนเข้าไปซ้ายมาอีกแล้วครับพออยู่ระยะห่างก็โดนระยะแข้งซ้ายจากทางด้านบุญหลงอ่ะมังกรเหล็กเติมเข้าไปไฟที่แล้วชนะยอดกตัญญูก็ลูกนี้นะครับลูกจังหวะฟันช่วงตัวครับ
วันนี้กับวันนั้นเหมือนกันหรือเปล่าวันนี้น้องขอหน้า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 ว่าไงพี่บุญหลงชาย
เหล็กอ่ะเดินหน้าลุยเข้าไป บุญหลงพยายามยิงมาซ้ายเติมศอกซ้ายแต่เอาไม่อยู่ก็หยุดไม่อยู่ มันก็เลยจับในได้บิดมากระชากมาล็อกคอแล้วเสียบซ้ายเข้าไปเอาละครับแม่วงในของมังกรเหล็กยิ่งมา
เอาละครับบุญหลง ไม่ใช่เฉพาะชายโครงแดงครับหน้าตานี่แดงไปหมดแล้ว บี้แล้วครับอยู่ไม่อยู่นี่ครับเสียบเพื่อชัยชนะครับเสียบไปเสียบไปบุญหลงดิ้นออกไหม ดิ้น หมอสอสุรัตน์เสียงหล่อแต่ว่ายังประมาทไม่ได้ครับบุญหลงมีศอกตั้งศอกงัดอยู่ครับ
เอาละครับมังกรเหล็กได้ใจครับสับศอกซ้ายมาจากบุญหลง มังกรเหล็กเสียบซ้ายเข้ามามุดมัดเต้งเข้าไปโอ้ยวงใน
เอาแล้วก็จีบถึงเลยครับเช้ากลางวันเย็น ส่งดอกไม้ส่งกุหลาบอีกต่างหากคุณน้อยเอามาแล้วเอาเถิดไม่ได้นะครับบุญหลงนี่มีศอกปักอยู่นะครับ
เอาละครับบุญหลงตอนนี้มีศอกมาแก้เกมครับตาม ครับมวยเข่าต้องแก้ด้วยลูกศอก มาแทงหัวข้างเอาไป บุญหลง พลิกออกซ้ายทีขวาทีครับถอย
โอ้ครัวครับตีท้ายครัว อ้าวเดินอีกครับมังกรเหล็กอย่าเพลินนะลูกพี่บุญหลงเขารอเสียบรอสับอยู่อ่ะดิไม่ได้กินง่ายๆครับ เอาครับดูครับนี่คือความมันครับ เพชรที่เจรไนมาแล้วเอาล้างตาได้ไหมโอ้โหสายโหดครับมังกรเหล็ก วันนี้มาสายโหดเลยอ้าวดีว่าขบวนรถไฟผ่านไปแล้วเมื่อสักครู่ โอ้โอ้ โอ้ย โอ้โหมีความสุขครับแฟนๆยังไงครับบี้หนักแล้วนะครับทางด้านของมังกรเหล็กโอ้ซ้าย2เม็ดของบุญหลง ยังประมาทไม่ได้นะครับมาเดินเพลินๆไม่ได้เกรงกล้ามเนื้อนี่จุกได้นะครับซ้ายทีหนึ่งอ้าวปีเป๋เหมือนกันครับหักมาหักไม่ลงซ้ายไม่ซ้ายซ้ายไม่ซ้ายไม่ซ้ายไม่ได้ครับซ้ายต้องมาครับซ้ายต้องมา อ้าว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  โอ้ย มีอะไรครับมังกรเหล็กมีปัญหาครับเลือดหรือเปล่าครับ เลือดมาแล้วครับบริเวณหน้าผากแต่ว่ายังเห็นไม่ชัดครับมา แต่ว่ายังไม่เยอะครับขณะนี้เอาละครับจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมหรือเปล่าครับคุณน้อย โอ้ย เอาละครับพี่ยุทธทุ่งลุงอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อทีมงาน น้องเปิ้ลเด้งแล้วเด้งแล้วเด้งไม่เด้งแย้มออกมา3แถวแย้มออกมา3แถวเด้ง
ดูว่าจะต้านอยู่ไม่อยู่ครับมังกรเหล็กจับได้ทันทีแม่กว่าจะจับได้ก็รับไปหลายช็อตไปเต็มที่เอาละครับหาจังหวะต่อไปครับมังกรเหล็กต่อยหมัด 1-2 บุญหลงก็ไล่ครับรักษาระยะห่างเอาไว้ก่อนซ้ายเข้ามาโอ้ยลูกนี้
โอ้ย
วางแข้งซ้ายเต็มชายโครงครับ
ดังไปถึงล้านกับซ้ายบุญหลงซ้ายอีกทีหนึ่ง ไม่สนกับมังกรเหล็กไม่สนกับอาศัยความหนุ่ม แม่ชายโครงนั้นชาไปแล้วโอ้โหโบกเป็นจราจรแล้วครับตอนนี้
นี่แหละครับทีมงานบอกให้เดินครับ เพชรนครอาจารย์สรบอกให้มังกรเหล็กเดินหน้าเอ้าฟังคำสั่งต้องสัญญาณมือก็เดินหน้าลุย
บอกว่าซ้ายซ้ายซ้ายไหมอ้าวอยู่ไม่อยู่สมราคาครับ สมราคาครับอ้าวอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับมวยทรงนี้นี่จิ๊กเดียวดอกเดียวทีเดียวเปลี่ยนชีวิตได้ ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้อยู่ไม่อยู่
ไม่เป็นไรครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับดูว่าวันนี้จะถึงจุดคุ้มทุนหรือเปล่า
เดินลุยเข้าไปครับ จับได้ต่อยเตะขวาเจอแข้งซ้ายของบุญหลงครับ ในครับในครับตีเข้าไปตีเข้าไปเสียบเข้าไปครับ
เหยียดครับ บุญหลงชิงเดินเข้าไปหาสายมาโอ้ยลูกนี้
นาทีเต็มๆนะครับ ใช้เวลาให้คุ้มค่า ดี ไปลาดเนินลุมพินีหรือรังสิตหรือยังไง
เดี๋ยวดูครับว่าสถานีไหนต่อครับอ้าวขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อย
ภาคไหนดีเอาดิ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  เอาดูหน่อยดีหน่อยใบที่3เลี้ยวไหน โอ้
โอ้ย
กรรมการบอกยกมือสองข้างดีกว่าครับสบายใจเก่งทั้งคู่ครับเก่งทั้งคู่ หั่นกันไม่ลง